กางขาออกกว้างๆมือเท้าสะเอวไว้ค่ะหายใจเข้าลึกๆบีบศอกเข้าหากันบีบสะบักเข้าหากันใช่หายใจออกค่อยๆพับตัวก้มลง ขาตรงไว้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 แล้วค่อยๆลดมือลงมาวางพื้นวางไกลๆเลยวางไกลๆได้เลยค่ะอ่าขาตึงขายืดขายืดใช่เขย่งเท้าไว้ใช่นั่นแหละแล้ววางลงให้ได้ช้าๆค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นกลางขากลางขากลางขาอยู่ช้าๆแค่นี้ปลายเท้าพอยกลางไว้กลางไว้กลางไว้เท้าพอยเท้าพอยเข่าตึงเข่าตึงเข่าตึงอยู่แค่นี้ค่ะอยู่แค่นี้ก่อนค้างไว้นะห้า สี่สามสองหนึ่งกดศอกแน่นๆค่อยๆรวบเท้าเข้าหากันช้าๆทำได้ control หายใจ รวบไปเลยไม่ต้องกลัวรวบไปเลยแค่กดศอกไว้ใช่แค่นี้ไม่ต้องกลัวล้มไม่ต้องกลัวล้มอยู่ ใช่รวบเท้าชิดกันใช่เก่งมากพอยเท้าค่ะค้างไว้ตรงนี้ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งกางขาออกด้านข้างกว้างๆขาตึงไว้ค่ะอยู่แค่นี้นะแล้วมองพื้นไว้เล็งไว้ว่าจะเอาเท้าวางลงพับสะโพกลงมาพับสะโพกลงมาพับสะโพกลงมาวางไปที่ขอบแมทใช่ค่ะ เดินมือขึ้นมาเก่งสวยด้วย
ฉันทำได้ครั้งแรก
ทำได้แล้ว